ในอดีตนี่มนุษย์ธรรมดาทั่วไป ไม่อาจจะมองเห็นผีสางเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆได้เลย บางพวกก็เลยไม่เชื่อว่ามีจริงส่วนพวกที่เชื่อว่ามี บางก็หวาดกลัวผีสางบางก็เคารพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเลื่อนลอย เนื่องจากเชื่อคนรุ่นเก่าที่เล่าสืบๆกันมายังไม่เคยเห็นกับตาตัวเอง จนกระทั่งโลกก่อเกิดนวัตกรรมใหม่ที่เรียกสั้นๆว่ากล้องถ่ายรูป แล้วก็ผ่านการประดิษฐ์คิดค้นให้มีรูปร่างลักษณะกระทัดรัดพกพาสะดวกขึ้น ปรากฏว่ากล้องถ่ายรูปที่มีความไวสูง สามารถจับภาพที่มนุษย์มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ในที่นี้จะไม่พูดถึงคนที่ชอบค้าน ซึ่งไม่ยอมเชื่ออะไรก็ตามที่ตัวเองมองไม่เห็นด้วยตาจับต้องได้ด้วยมือเป็นอันขาด เพราะไม่ว่ากล้องถ่าย รุ่นใหม่จะถูกสร้างโดยเทคโนโลยีล้ำยุคนำสมัยแค่ไหน พวกชอบค้านก็จะเชื่อไปอีกอย่างว่าเป็นการจัดฉากหรือว่าตกแต่งด้วยเทคนิคพิเศษ การถ่ายภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีสางหรือดวงวิญญาณเทวดานางฟ้านี่เป็นอสาธารณะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไปหรือแม้แต่เกิดกับใครคนใดคนหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นความพอดิบพอดีที่เกิดความประจวบเหมาะ ชนิดจำเพาะเจาะจงทำให้หันกล้องไปทางนั้นแล้วกดชัตเตอร์ในช่วงเวลาพิเศษอย่างตรงเป๊ะ ภาพถ่ายอันน่าอัศจรรย์จึงจะเกิดขึ้นมาในโลกได้ เรื่องที่จะนำมาเล่าวันนี้เกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่ได้มาโดยความบังเอิญอันประจวบเหมาะ หรือเป็นความเมตตาของผู้ที่ทรงไว้ซึ่งความลี้ลับจงใจจะประทาน เพื่อแสดงให้รู้ว่าแม้สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ก็มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่ง แบบภพซ้อนภพภูมิซ้อนภูมิอย่างนั้น ย้อนเวลาไปสู่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกา นางมินเรสวอนสันได้ใช้กล้องถ่ายรูปหนูน้อยคารินธิดาสาวของเจ้าหล่อนซึ่งยืนอยู่ในสวนดอกไม้ หลังจากนั้นก็ส่งฟิล์มไปล้างแล้วก็อัดรูปที่ร้านถ่ายรูปในเมืองโรเชสเตอร์รัฐนิวยอร์ก เมื่อทางร้านอัดรูปเสร็จปรากฏว่าภาพในสวนดอกไม้ ไม่ใช่หนูน้อยคารินซะแล้ว ผู้ที่พบเห็นภาพต่างตกตะลึง แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่พวกเขาให้ความเคารพเลื่อมใส นั่นก็คือมหาบุรุษเยซูคริสต์ ทรงประทับยืนอยู่กลางสวนดอกไม้ พระหัตถ์ขวายกขึ้นในอิริยาบถประทานพร พระหัตถ์ซ้ายสัมผัสอยู่กับอาภรณ์ตรงหน้าอก ประหนึ่งจะตรัสถึงพระจิตศักดิ์สิทธิ์ หลายสิบปีต่อมาเมื่อภาพถ่ายหน้าอัศจรรย์นี้ตกถึงมือคอลัมนิสต์นามกระเดื่อง ชื่อจูเลียนนอตแห่งเมืองวิกตอเรียประเทศแคนาดา เขาได้นำภาพถ่ายพร้อมบทความลงในหนังสือพิมพ์ ฉบับวันที่แปดกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่ระบุว่าเป็นภาพถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ห่างจากเวลาเดิมคือปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราวๆ สิบเจ็ด ปี แล้วก็ห่างจากเวลาที่เขาเอาไปลงหนังสือพิมพ์ถึง ห้าสิบหก ปี ทั้งยังอ้างว่านางมินเรสวอนสันอยู่ที่เมืองวินนิเพกในแคนาดา ส่วนเจ้าของร้านถ่ายรูปก็ยอมให้นำภาพถ่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จำหน่ายจ่ายแจกได้ เขาจึงอัดภาพศักดิ์สิทธิ์ขายได้จำนวนมาก สนนราคาใบละหนึ่งนิกเกิล สำหรับประเทศอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บรรณาธิการมอริส บาบาเนลได้นำภาพศักดิ์สิทธิ์นี้ลงในหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่สิบตุลาคมศกเดียวกัน ต่อมาเขาพยายามค้นหาที่มาของแหล่งฟิล์มต้นกำเนิด ได้รู้ว่ามีภาพถ่ายแผ่นหนึ่งถูกส่งไปอยู่ในมือท่านเซอร์อาเธอร์โคแนนดอย อภิมหานักประพันธ์แนวลึกลับสืบสวนสอบสวนเรื่องนักสืบเชอร์ล็อกโฮม โดยสตรีชาวเมืองแวนคูเวอร์แคนาดาส่งไปให้ ปัจจุบันในปีนั้นรูปศักดิ์สิทธิ์ตั้งแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑ์ของท่านเซอร์ที่ถนนวิกตอเรีย ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ นอกจากนี้บรรณาธิการบานาเนนยังได้รับการบอกเล่าว่าภาพดังกล่าว มีผู้พบเจอในร่องดินแห่งหนึ่งที่ฝรั่งเศสซึ่งบาบาเนนคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแรกสุดของภาพศักดิ์สิทธิ์นี้ ส่วนภาพถ่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนานิกายมหายานก็คือ พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ มีผู้โดยสารเครื่องบินลำหนึ่งเหลือบไปเห็นเจ้าแม่กวนอิมประทับยืนอยู่บนก้อนเมฆสูงจากพื้นโลกเป็นหมื่นฟิต จึงรีบใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายจากหน้าต่างเครื่องบินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ผ่านมาไม่นาน ภาพถ่ายศักดิ์สิทธิ์ได้แพร่สะพัดในหมู่ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในมาเลเซีย ก่อนจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในเวลาอันสั้น ภาพศักดิ์สิทธิ์นี้จะเห็นพระวรกายชัดเจนทรงอาภรณ์สีขาวบริสุทธิ์แบบสตรีจีนสูงศักดิ์สมัยโบราณ เส้นพระเกศาดำขลับโดยบางส่วนเป็นมุ่นมวยรัดเกล้าไว้บนพระเศียรพระหัตถ์ข้างหนึ่งทอดลงแนบพระวรกายอีกพระหัตถ์หนึ่งเหมือนกับถือแจกันน้ำพุทธมนต์หรืออะไรบางอย่างไม่ชัดเจนนัก แต่ที่ชัดเจนก็คือทรงประทับอยู่บนศีรษะพญามังกรดำนิลกาย ซึ่งโค้งร่างอยู่บนก้อนเมฆ สายตาของเจ้าแม่และพญามังกรเหลือบแลไปทางซ้ายเล็กน้อยสาธุชนผู้โชคดีที่จับภาพได้จากหน้าต่างเครื่องบิน ยังเห็นบางส่วนของกรอบหน้าต่างเครื่องบินติดอยู่ในภาพด้วยแต่ก็ยังอุตส่าห์ มีผู้ค้านตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นภาพถ่ายจากประติมากรรมที่ประดิษฐานอยู่ในวัด หรืออุทยานสำคัญแห่งใดแห่งหนึ่งในประเทศจีนแต่ว่าหลายปีต่อมาเมื่อวิทยาการด้านสื่อสารเจริญขึ้น ฝ่ายจีนก็ยืนยันว่าไม่เคยมีประติมากรรมรูปเจ้าแม่กวนอิมประทับยืนบนศีรษะมังกรแบบนั้นในที่แห่งใดบนแผ่นดินจีนเลย ฝ่ายค้านก็เลยเสียหน้าไปตามระเบียบ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพศักดิ์สิทธิ์ของพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์หรือว่าเจ้าแม่กวนอิมอีกภาพหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงเลื่องลือไม่แพ้กัน ภาพที่ถ่ายได้โดยชาวจีนชื่อจิลี ผู้ถ่ายภาพเล่าว่าวันนั้นฉันออกไปเดินเล่นนอกบ้านเผอิญแหงนมองท้องฟ้า เห็นเมฆกลุ่มหนึ่งมีลักษณะแปลกๆสะดุดใจกว่าเมฆก้อนอื่นๆในบริเวณท้องฟ้าตรงนั้นและที่น่าอัศจรรย์ก็คือก้อนเมฆดังกล่าวค่อยๆเลื่อนลอยลงมาใกล้ทุกทีทุกที จนเริ่มเห็นชัดว่าเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมที่ชาวจีนนับถือ ฉันก็เลยคว้ากล้องถ่ายรูปที่คล้องคออยู่ขึ้นมาถ่ายไว้พอเอาฟิล์มไปล้างที่ร้านถ่ายรูปปรากฏว่าเห็นเจ้าแม่กวนอิมชัดเจน เป็นที่ฮือฮาของผู้ที่ได้พบเห็น ต่อมาก็ตกเป็นข่าวใหญ่ตามหน้าหนังสือพิมพ์และวงการโหราพยากรณ์ฤกษ์ยาม ฉันจึงทำรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นแผ่นก๊อปปี้ออกมาเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้นำไปบูชาไว้ที่บ้านเนื่องจากเจ้าแม่กวนอิมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของชาวจีนเรา ในหมู่บ้านฟาติมาตั้งอยู่ในตอนกลางของประเทศโปรตุเกสโดยมีสถานศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิกชื่อฟาติมา แต่ไม่เป็นที่รู้จักกว้างขวางเท่าไหร่นัก กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทั้งศาสนสถานและหมู่บ้านชื่อเดียวกัน ก็คือฟาติมา พลันก็มีชื่อเสียงกระหึ่มโลกในเวลาอันสั้น เนื่องจากวันที่สิบสามพฤษภาคมปีนั้น เด็กสามคนคือลูเซียโดสซานโตสกับฟรานซิสโกและจาซินดามาตา ชวนกันไปเลี้ยงแกะบนทุ่งหญ้านอกหมู่บ้านฟาติมา แต่ขณะ กำลังวิ่งเล่นกันสนุกสนานตามประสาเด็กอยู่ๆก็มีแสงสว่างเจิดจ้าสว่างวาบขึ้นกลางทุ่งหญ้าแห่งนั้น ที่แรกเด็กทั้งสามตกใจมากครั้นตั้งสติได้ก็วิ่งไปดูโดยเร็วเพราะว่าแสงสว่างยังสว่างอยู่ เมื่อเข้าไปใกล้ก็เห็นสตรีร่างเล็ก ปรากฏอยู่ท่ามกลางแสงสว่างเจิดจ้าจนบาดตานั้น เธอกล่าวกับเด็กทั้งสามว่าฉันลงมาจากสวรรค์พร้อมกับสั่งให้เด็กทั้งสามมาที่ตรงนี้อีกทุกเดือนจนกว่าจะถึงเดือนตุลาคม เธอจะแสดงปาฏิหาริย์ให้ดูเป็นขวัญตาโดยกล่าวย้ำว่า ปาฏิหาริย์จะทำให้คนทั้งหลายยอมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง สตรีลึกลับผู้นี้เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้กำชับกับเด็กทั้งสามอย่างนั้นก่อนที่จะหายวับไป ด้วยเหตุนี้เองวันที่สิบสามมิถุนายนซึ่งเป็นเดือนถัดมา เด็กทั้งสามชักชวนคนในหมู่บ้านประมาณห้าสิบคน มาชุมนุมอยู่กลางทุ่งหญ้าเพื่อจะรอดูสตรีลึกลับแสดงปาฏิหาริย์ตามที่เด็กๆยืนยัน เด็กทั้งสามคนเป็นสื่อกลางถามตอบกับเธอ โดยชาวบ้านได้ยินเฉพาะคำถามไม่ได้ยินเสียงตอบ และไม่เห็นอะไรนอกจากทุ่งหญ้าโล่งๆ กระทั่งการถามตอบอันประหลาดจบลงชาวบ้านทั้งหมดที่มารอชมปาฏิหาริย์ต่างก็ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นกลางทุ่งหญ้า หลังจากนั้นก็มีกลุ่มเมฆที่จับตัวกันหนาทึบลักษณะแปลกประหลาดลอยต่ำลงมาเรื่อยๆเหนือยอดไม้ในบริเวณนั้น ก่อนที่จะหายวับไปอย่างน่าอัศจรรย์ วันที่สิบสามกรกฎาคมเดือนถัดมา คราวนี้มีชาวบ้านจากทั่วสารทิศที่ได้ยินข่าวปาฏิหาริย์นี้ก็แห่แหนกันมายังจุดที่เคยเกิดปาฏิหาริย์จริงทั้งหมดมีจำนวนถึง สี่พันห้าร้อย คนเด็กเลี้ยงแกะทั้งสามคนก็ทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับสตรีลึกลับเหมือนเคย คราวนี้เด็กทั้งสามบอกว่ามองเห็นภาพขุมนรกน่าสะพรึงกลัว ทนมองแทบไม่ไหวและได้ยินคำพยากรณ์ทำนายเหตุการณ์ในอนาคตสองข้อ ข้อหนึ่งเปิดเผยได้แต่อีกข้อที่เหลือห้ามเปิดเผยเด็ดขาด ความระทึกใจน่าตื่นเต้นอย่างที่สุดอยู่ตอนนี้เอง คำพยากรณ์ที่สามารถเปิดเผยได้ระบุว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะสิ้นสุดลงในเร็วๆนี้แน่นอน คำทำนายนี้กล่าวในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พอถึงปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ฝ่ายเยอรมันก็ขอทำสัญญายอมสงบศึกและทำสนธิสัญญาแวร์ซาย ยอมรับความพ่ายแพ้เป็นอย่างทางการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สมจริงตามคำทำนายทุกประการ ส่วนคำพยากรณ์ข้อแรกยังบอกอีกว่าหลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ในปีเดียวกัน การสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาไปอัสที่สิบเอ็ดและจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนจะล้มตายยิ่งกว่าครั้งแรกมากมายนัก สำหรับความจริงที่ปรากฏชัดในเวลาต่อมาก็คือสงครามโลกครั้งที่สองได้ระเบิดขึ้นจริงๆในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยทำสงครามกันทางฝั่งทวีปยุโรปก่อน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพอันเกรียงไกรของญี่ปุ่นจึงยกพลขึ้นบกที่เมืองไทย เปิดศึกทางเอเชีย เพื่อไปบรรจบกับนาซีเยอรมันที่ยุโรป ก่อนที่จะผนึกกำลังกันโจมตีทวีปอเมริกาเพื่อปิดเกมรบ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ขณะที่นาซีเยอรมัน บุกโจมตีประเทศต่างๆในทวีปยุโรปนั่นเอง ก็เป็นปีสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาไปอัสที่สิบเอ็ด อันนับได้ว่าคำพยากรณ์ข้อแรกถูกตรงเพงอย่างมหัศจรรย์ นอกจากนี้ในคำพยากรณ์ข้อแรกยังระบุอีกด้วยว่าเมื่อใดก็ตามถ้าแสงสว่างที่ไม่มีใครรู้จักฉายวาบขึ้นจับท้องฟ้า นั่นก็คือวาระที่พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษคนชั่วที่สร้างความผิดบาปทั้งหลาย จะเกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพง อดอยากยากแค้นกันไปทุกหย่อมย่าเลยทีเดียว สำหรับคำพยากรณ์ข้อที่สองซึ่งห้ามเปิดเผยอย่างเด็ดขาดนั้น ถูกส่งต่อไปยังสำนักวาติกันโดยปิดผนึกแน่นหนามิดชิดไม่มีใครล่วงรู้เลยว่ามีคำทำนายอะไรอยู่บ้าง เดือนต่อมาข่าว เหตุการณ์ปาฏิหาริย์แพร่สะพัดเป็นที่เอิกกระเริก ชาวบ้านจากทั่วทิศานุทิศก็แห่มายังจุดแสดงปาฏิหาริย์อย่างมืดฟ้ามัวดิน กระทั่งเดือนตุลาคมอันเป็นเดือนสุดท้าย ที่สตรีลึกลับบอกกับเด็กสามคนไว้ มีศรัทธาชนหลั่งไหลมายังหมู่บ้านฟาติมามากมายมหาศาลถึง เจ็ดหมื่นกว่าคน ต่างยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำอยู่ตลอดเวลาด้วยความอยากรู้อยากเห็นเต็มที่ เด็กสามคนซึ่งทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับสตรีลึกลับที่ไม่มีใครมองเห็นตัวได้บอกกับคนในทุ่งหญ้าแห่งนั้นว่าพวกตนทั้งสามได้เห็นสตรีลึกลับค่อยๆล่องลอยลงมาจากอากาศ หยุดยืนบนเมฆก้อนใหญ่แล้วก็ลอยกลับขึ้นไปอีก ทันใดนั้นเองท่ามกลางสายตาของศรัทธาชนทั้ง เจ็ดหมื่นกว่าชีวิต มีวัตถุลึกลับลักษณะคล้ายๆจานขนาดใหญ่สีเงินยวงเป็นมันปราบ ลอยหมุนติ้วเหมือนกังหันต้องลมลงจากท้องฟ้าเมื่อใกล้จะสัมผัสพื้นบนทุ่งหญ้าก็เปลี่ยนเป็นร่อนแฉลบซ้ายแฉลบขวาไปมาเรื่อยๆก่อนที่จะลอยกลับขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงขึ้นและสูงขึ้นไปทุกขณะ จนกระทั่งหายลับไปจากสายตาของผู้คนทั้ง เจ็ดหมื่นกว่าชีวิต สิ่งอันสุดประหลาดที่สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ทุกคนอย่างล้นเหลือก็คือก่อนหน้านี้แต่ละคนรู้ดีว่าตัวเองยืนตากฝนอยู่กลางแจ้งเสื้อผ้าหน้าตาเนื้อตัวนี่เปียกปอนโชกชุ่มไปหมด แต่ทันทีที่วัตถุลึกลับหายไปบนท้องฟ้ากลับพบว่าตัวเองแห้งสนิท เหมือนไม่เคยยืนตากฝนที่ตกกระหน่ำตลอดเวลาเลยพื้นดินบนทุ่งหญ้าหลังหมู่บ้านฟาติมาก็แห้งผากทุกตารางนิ้วอย่างน่าพิศวง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สังฆราชแห่งลีเรียทรงประกาศว่าการมองเห็นภาพมหัศจรรย์ของเด็กทั้งสามเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ นั้นเป็นไปได้ ทั้งนี้ก็เพราะเป็นปาฏิหาริย์ของพระแม่มาเรียผู้ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์จริง และในปีนี้เองก็มีการสร้างโบสถ์ขึ้นณจุดที่เชื่อกันว่าพระแม่มาเรียปรากฏพระองค์โดยกินเวลาก่อสร้างนานเป็นพิเศษ มาเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลังจากนั้นในทุกๆปีจะมีผู้จาริกแสวงบุญกว่า หนึ่งพัน คนเดินทางไปถวายความเคารพ ศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นเสมอ โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสิบ อันเป็นวาระสำคัญครบรอบครึ่งศตวรรษ เหตุการณ์ปาฏิหาริย์ของพระแม่มาเรียมีเหล่าศรัทธาชนทั้งหลายแห่แหนไปถวายความเคารพ ในพิธีสักการะอันยิ่งใหญ่ กว่าหนึ่งล้านคนเลยทีเดียวซึ่งการนี้สมเด็จพระสังฆราชพอลที่หก ทรงสวดนำเพื่อขอให้เกิดสันติภาพขึ้นทั่วโลกด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เอกสารคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกได้แถลงว่าคำพยากรณ์ข้อที่สองของผู้มาปรากฏองค์อย่างปาฏิหาริย์นั้น จะยังคงเป็นความลับที่ต้องปกปิดต่อไป มีข่าวลือจากคนวงในของสำนักวาติกันถึงหูคนใกล้ชิดว่า เมื่อคราวที่สมเด็จพระสังฆราชจอห์นที่ ยี่สิบสาม ทรงเปิดผนึกคำพยากรณ์ออกพิจารณาในปี สองพันห้าร้อยสาม นั้น ปรากฏว่าข้อความในคำพยากรณ์ทำให้สมเด็จพระสังฆราชทรงสั่นเทิมไปทั้งพระองค์แล้วก็ไม่ยอมตรัสเปิดเผยรายละเอียดในนั้นเลยครับ เรื่องของเวลากับชีวิตเนี่ยนะครับ พระครูศรีสุตากร เจ้าอาวาสวัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ท่าน มอบเรื่องของพระพิจิตรธรรมพาธีหรือว่าชัยวัฒน์ธรรมวัฒโนนะครับให้อาจารย์ยอดนำมาออกอากาศเพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศลแก่พระพุทธศาสนาต่อไปครับ พระพิจิตรธรรมพาธี ท่านบอกว่าในระยะเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ย ทุกท่านก็ได้ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการก็แพ้บ้างชนะบ้าง สมหวังก็มีผิดหวังก็มาก ผู้ที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะสามารถมีพลังสู้ชีวิตต่อไป ส่วนผู้ที่อ่อนแอก็ย่อมพ่ายแพ้ต่อตัวเองบ้างต่อกรรมบ้างต่อมารของชีวิตคือโรคภัยไข้เจ็บบ้าง ในที่สุดก็ไม่สามารถจะอยู่ชมโลกได้ต่อไป ฉะนั้นทุกท่านที่ได้ต่อสู้และเอาชนะอุปสรรคของชีวิตทุกรูปทุกแบบได้ตั้งแต่ต้นจนถึงปีใหม่นับว่าเป็นผู้โชคดี โดยธรรมชาตินี่เวลาก็ดีชีวิตก็ดี จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดเวลาดังคำที่ว่าวารีไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใคร ไม่เคยชะลอไม่เคยถอยหลังหรือว่าผ่อนปรนให้แก่ใครทั้งสิ้น ฝรั่งบอก no return คือผ่านแล้วผ่านไปไม่ย้อนกลับ ท่านหลวงตาแพรเยื่อไม้ได้ลิขิตเรื่องเวลากับชีวิตว่าเรื่องวันเวลาเนี่ยโบราณท่านอุปมาเหมือนพญายักษ์ เขาเรียกว่ากาลยักษ์ มักจะกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ใช่จะกลืนกินแต่ผู้อื่นเท่านั้นแม้ตัวมันเองก็ไม่เว้น ดังถ้อยคำที่ว่าการเวลากลืนกินสัตว์ทั้งหลายกับทั้งตัวของมันเอง เราทั้งหลายควรที่จะหันมาสำรวจตรวจสอบชีวิตว่าในหนึ่งปีที่ผ่านไปนะเป็นยังไง ปีเก่าปีใหม่ให้อะไรแก่เรารู้ว่าเราได้อะไรจากความใหม่ความเก่า ถ้าเด็กนี่จะรู้สึกว่าได้แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเสีย ใกล้จะเดินทางสายเปลี่ยว จวนจะถึงสถานีสุดท้ายปลายทางของชีวิตอ่าเขาเรียกว่าวัยสัปเหร่อยิ้ม แท้จริงวันเวลาไม่มีเก่ามีใหม่ในตัวเองคงหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เรื่องเก่าเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่มนุษย์มากำหนดสมมุติบัญญัติขึ้นเพื่อจะหาจังหวะที่จะทำ หรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาบ้าง อาศัยเหตุนี้จึงเป็นโอกาสที่ท่านจะได้หันมาค้นคิดติดตามถึงสาระของชีวิตในปีที่ผ่านไปแล้วเนี่ยว่าขาดทุนหรือว่ากำไรดีขึ้นหรือว่าเลวลงทรงหรือทรุด เยี่ยมหรือแย่ก็จะได้แก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นด้วยสติปัญญาด้วยความไม่ประมาท พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระโอวาทก่อนจะปรินิพพานว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงย่อมเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิด สิ่งที่พึงกระทำขณะที่ยังมีลมหายใจคือทำประโยชน์ให้เต็มที่ทำดีให้มากที่สุด ความดีเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งได้ ความดีที่เป็นแก่นของชีวิตและความดีเท่านั้นที่จะพิทักษ์รักษาผู้บำเพ็ญ รวมความว่าปีใหม่แต่ละทีให้ดีเพิ่มขึ้นป้องกันไม่ให้ดีลดลง หาโอกาสสร้างความสดใสหรือว่าความใหม่ให้แก่ชีวิต อันหมายถึงใหม่ในทางดีใหม่ในทางสร้างสรรค์ การจะสร้างความใหม่ต้องกำจัดหรือว่าขับไล่ความเก่าออกไปเสียก่อน เรียกว่าเอาน้ำใหม่ไล่น้ำเก่าเอาน้ำดีไล่น้ำเน่าคือขับชั่วออกไป แล้วขนดีเข้ามาใส่ อะไรคือตัวทำลายชีวิต ทำให้ชีวิตเก่าหรือว่าอับเฉาล่ะครับหนึ่ง ความมัวเมาขึ้นชื่อว่าเมาแล้วแสดงว่ากลไกสำหรับควบคุมความประพฤติก็คือ สติและสัมปชัญญะเนี่ยสาอาเสียหายหรือว่าถูกทำลายไป ทำให้ไม่อาจจะบังคับดูแลตนเองได้ ผู้ใดลงได้เมาแล้วหมดเสน่ห์หมดค่าหมดตัวหมดศักดิ์ศรีหมดดี ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า เมาเพศหมดราคาเมาสุราหมดสำคัญเมาการพนันหมดตัวเมาเพื่อนชั่วนี่หมดดี อีกประโยคหนึ่งก็ว่าทายกเมาบุญท่านขุนเมายศ นักบวชเมาโบสถ์นักเป่าเมาปี่อัปรีทั้งนั้น มีนักดื่มรายหนึ่งพบหน้าเป็นพบแก้วพบขวด ใครเฮไหนข้าเฮด้วยใครเมาไหนข้าเมาด้วยวันโกนไม่ละวันพระไม่เว้น ส่งปีเก่ารับปีใหม่สงกรานต์ศาสตร์จีนคริสต์มาสเป็นไม่พลาด เข้าลักษณะเช้าหาเย็นเฮค่ำเซดึกสางสว่างซ้ำหัวตำธรณีอยู่ตลอดเวลา ครั้งหนึ่งเมาจนจำอะไรไม่ได้อาเจียนออกมาโอกโอกอ่า โอกแรกเห็นขนมปังยังนึกได้ว่าไปกินที่บ้านมิสเตอร์นั่นมาอ่าเพื่อนฝรั่ง โอกที่สองเห็นโรตีอ๋อไปกินที่บ้านอบังมา โอกที่สามเห็นหมูเห็นไก่จำได้ว่าไปเจี๊ยะที่บ้านอาเฮียมา โอกสุดท้ายตาลายเห็นแต่ลูกหมาสองสามตัวตกใจเอ๊ะนี่กูไปกินมาจากที่ไหนวะ ใครแนะให้เลิกละก็กลับอ้างภาษิตขี้เมาว่าเลิกเหล้าเลิกเบียร์นะเลิกกับเมียดีกว่า เออแม้แต่ภรรยาโอ้เวรกรรมข้ายังน้อยกว่าเหล้า นิยายเรื่องนี้ท่านมุ่งสอนอะไรท่านทั้งหลายก็คิดต่อเอาเองก็แล้วกัน สอง เกียจคร้าน มีคำพูดน่าคิดอยู่คำหนึ่งว่าฐานของตึกคืออิฐฐานของชีวิตคือการศึกษาอยากจะแถมอีกว่าคานของชีวิตคือความขยัน ตึกที่สูงเป็นสิบสิบชั้นนั้นยึดกันอยู่ได้ไม่แยกไม่ทรุด ก็เพราะมีคานมีฐานคอยยึดคอยยันไว้ชีวิตก็เหมือนกันจำต้องอาศัยคุณธรรมคือความขยัน เป็นฐานของชีวิตอย่าลืมว่าขี้เกียจเป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงผึ้ง ความเกียจคร้านคือมารร้ายที่จะทำลายหรือว่าจมชีวิตเรา บุคคลผู้ปราศจากความวิริยะอุตสาหะและประกอบกิจที่ยังประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมแล้ว แม้จะมีอายุยืนยาวเพียงใดก็หาประโยชน์อะไรไม่ ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า บุคคลใดมีความเกียจคร้านเพียรกระทำในสิ่งที่ไม่ดีงาม แม้มีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีก็สู้ชีวิตเพียงวันเดียวของคนที่ปรารภความเพียรอย่างมั่นคงไม่ได้ สาม ฟุ้งเฟ้อ คำว่าไม่พอกินพอใช้หรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องกู้หนี้ยืมสินเขาเหตุหนึ่งก็เกิดจากความไม่รู้จักพอดี ที่เรียกว่าฟุ้งเฟ้อ ทำหน้าใหญ่ใจเติบขาดความสันโดษหรือว่าความพอดี ถ้ารู้จักพอจะก่อสุขทุกสถานจงพอใจตามมียินดีตามได้ ขณะใดไม่มีสิ่งที่เราชอบก็จงชอบสิ่งที่เรามีแล้วท่านจะมีความสุขถ้าท่านไม่รู้จักคำว่าพอดีหย่อนดีหรือว่าเกินดี ท่านก็จะมีแต่ทุกข์อ่านี่แหละที่ท่านว่าถ้าขาดสันโดษระวังจะต้องกระโดดนะ สี่ติดการพนัน ขบวนการที่ทำลายความมั่นคงของชีวิตนั้นนอกจากความเป็นนักดื่มนักเที่ยวนักเล่นแล้ว ที่ถือว่าร้ายที่สุดก็คือการพนัน การพนันใครขันสู้ย่อมไปสู่ซึ่งความจน ตกยากมามากคนเพราะตนเล่นบ่เว้นวาย ทรัพย์สินหมดสิ้นตัวมีควายวัวก็ต้องขายลูกเมียไม่เสียดายขายจนวอดบ่รอดตน โบราณท่านเปรียบไว้น่าคิดว่าโจรปล้นสิบครั้งยังไม่เท่าน้ำท่วมหนึ่งครั้ง น้ำท่วมสิบครั้งยังไม่เท่าไฟไหม้หนึ่งครั้ง ไฟไหม้สิบครั้งยังไม่เท่าเสียการพนันเพราะจะไม่มีอะไรเหลือเลย ดังท่านประพันธ์ไว้ว่าถูกไฟไหม้หลายครั้งยังพอทน ถูกโจรปล้นหลายหนยังทนไหว เสียพนันนี่เสียหนักเสียหลักชัยเสียนาไร่ร่อยหรอต้องขอทาน การพนันบั่นคนให้ป่นปี้เสียราศีเสียศักดิ์เสียหลักฐานเพราะโลภมากอยากได้ไม่ประมาณจงวิจารณ์จำไว้ใส่ใจเอ่ย ทั้งสี่ประการที่กล่าวมานี้ครับล้วนแต่เป็นสนิมที่กัดกร่อนบ่อนทำลายชีวิตทั้งสิ้นครับ